เชื่อไหมฮะสามช่องทางที่คนเลือกจะไปทานอาหารดีๆสักที่หนึ่งเนี่ยกลับไม่ใช่การดูพวกรีวิวร้านอาหารนะฮะไม่ดูไม่ได้ดูพวกคนที่ไปทำรีวิวตามร้านอาหารนะครับแต่กลับเลือกสื่อโซเชียลมีเดียเหลือเชื่อนะครับ ท่านผู้ชมครับบริษัท อเมริกันเอ็กซ์เพรสเนี่ยนะครับก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องผลสำรวจแนวโน้มการท่องเที่ยวการรับประทานอาหารและก็ไลฟ์สไตล์ระดับพรีเมียมเลยนะครับซึ่งรายงานชิ้นนี้มีชื่อว่า American Express Travel Dining and Luxury Trend Research for Thailand นะครับการสำรวจตรงนี้นี่นะครับเขาก็จะดูพฤติกรรมสองด้านด้วยกันก็คือการซื้อของหรูนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือการบริโภค พวกอาหารเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่นะครับผลปรากฏว่าน่าสนใจนะฮะมีสามช่องทางที่คนไทยเนี่ยเลือกเวลาจะค้นหาร้านอาหาร จะไปร้านอาหารนะจะติดต่อกับร้านอาหารที่ตัวเองอยากจะไปทานเนี่ยสามช่องทางคนไทยเลือกปรากฏว่าอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้อะไรทราบไหมฮะสื่อโซเชียลมีเดีย จากแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับและต่อมานะครับตัวที่สองคือการบอกต่อ อันนี้อาจจะบอกว่าอาจจะญาติมาถึงปั๊บเฮ้ยไปทานร้านนั้นดิอะไรเงี้ยมีถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะและตัวสุดท้ายคือรีวิวออนไลน์ครับมาอันดับสุดท้ายก็เหลือเชื่อนะฮะตรงนี้มี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลสำรวจตรงนี้บอกชัดเจนนะครับว่านี่คือสามช่องทางยอดนิยมที่คนไทยใช้ในการค้นหาร้านอาหารและไปทานร้านอาหารทวนอีกทีนะครับสื่อโซเชียลมีเดียมาอันดับหนึ่งบอกต่อกันมาหรือว่า word of mouth เป็นอันดับที่สองและสุดท้ายก็คือรีวิวร้านอาหารนะครับเออมันก็แปลกทั้งที่คนเนี่ยนะครับพยายามที่จะไปเป็น TikToker Influencer YouTuber นะครับ ในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการไปรีวิวร้านอาหารแต่กลับกลายเป็นช่องทางสุดท้ายเลยนะครับเออแสดงว่าคนไทยตอนนี้ท่าทางจะไม่ค่อยเชื่อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเอาถามท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมใช้สื่อท่านผู้ชมใช้ช่องทางใดมากที่สุดในการไปหาร้านอาหารหรืออยากกินร้านอาหารนั้นๆเอาตัวเลือกทั้งสามอย่างนี้เลยนะครับ โซเชียลมีเดียบอกต่อหรือรีวิวร้านอาหารส่ง อยากรู้ครับ นะครับอยากรู้นะฮะ ระหว่างสามช่องทางนี้นะครับท่านผู้ชมใช้ช่องทางไหนมากที่สุดในการค้นหาร้านอาหารและไปทานร้านอาหารนั้นหนึ่งโซเชียลมีเดียสองบอกต่อสามรีวิวร้านอาหาร บอกส่งมาเลยนะครับใช้อันไหนมากที่สุดนะครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับทีนี้พอสามช่องทางนี้นี่นะครับจากผลสำรวจของ American Express ออกมาเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าพฤติกรรมที่ตอนนี้คนไทยยังคงตัดสินใจใช้อยู่คือไปทานอาหารนอกบ้าน นะครับไม่ซื้อมาทำที่บ้านนะครับเออจริงท่านผู้ชมลองคิดดูนะฮะลองคิดดูนะฮะไปซื้อมาทำเองกับการไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาค่าใช้จ่ายค่าเดินทางอันไหนมันประหยัดประกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผลสำรวจตรงนี้บอกเลยนะครับว่าการทานอาหารนอกบ้านเนี่ยนะครับยังมาอันดับหนึ่งเลย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าทานนอกบ้านอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นะเจ็ดวันยังไม่ต้องมีสักครั้งหนึ่งทานอาหารนอกบ้านอันนี้ไม่นับว่าคุณไปทำงานออฟฟิศนะครับอันนั้นไม่ถือว่าเป็นนอกบ้านนะฮะแล้วเพราะว่าไปทำงานออฟฟิศอยู่นอกบ้านเนี่ยก็ทานนอกบ้านถูกไหมฮะแต่นี่ก็บอกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทานอาหารนอกบ้านอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับบอกว่าจะทานอาหารนอกบ้านบ่อยครั้งขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วโอ้ไปถึงครึ่งหนึ่งนะครับนอกจากนี้ครับแปดในสิบก็ตีซะว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับชอบออกไปทานอาหารนอกบ้านกับครอบครัว น่า แสดงว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวสูงอยู่นะครับมากกว่าที่จะไปแบบเป็นส่วนตัวหรือว่ากับคู่รักคู่ครองหรือว่าแฟนเนี่ยนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ นิยมใช้กันมากที่สุดเนี่ยนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทานอาหารในช่วงที่คนไม่เยอะโอ้โห อันนี้ก็ต้องเดาทางให้ถูกครับว่าร้านนั้นเนี่ยนะครับตรงตอนช่วงเวลาไหนที่คนเข้าน้อยกันเนี่ยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าการรับประทานอาหารนอกบ้านเนี่ยนะครับจึงกลายเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมในปัจจุบันเมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายในการซื้อเอากลับมาทำเองที่บ้านเออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับแต่ผมว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะฮะมันขึ้นอยู่กับศูนย์อาหารด้วยนะครับมันขึ้นอยู่กับค่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้อาหารจานหนึ่งออกไปนี่นะครับ ราดข้าวแกงอย่างน้อยหนึ่งอย่างน้ำขวดหนึ่งเนี่ยครับเอาแบบโดยเฉลี่ยเลยนะครับไม่ว่าจะมีที่ไหนถูกต่ำสูงก็แล้วแต่เนี่ยห้าสิบหกสิบยืนพื้นถูกไหมครับกับการที่ซื้อมาทำเองนี่นะครับคุณต้องเตรียมด้วยคุณต้องล้างด้วยคุณต้องผัดด้วยคุณต้องเช็ดถูด้วยนะครับแล้วคุณก็ต้องมีเครื่องปรุงสารพัดสารเพนะครับดังนั้นจึงทำให้พฤติกรรมของการทานอาหารนอกบ้านเนี่ยคนไทยยังถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับแม้ว่าค่าใช้จ่ายในการทานอาหารนอกบ้านทุกวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าดีไม่ดีอาจจะแพงกว่าการ ซื้อมาทำที่บ้านซะด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะถ้าไปในประเภทร้านอาหารหรูๆหราๆร้านอาหารที่ไม่หรูหราก็ได้เป็นแบบเครือข่ายเป็นเชนเป็นแบรนด์ที่มีเครือข่ายเยอะๆแต่อยู่ตามศูนย์การค้าเดี๋ยวนี้ต่อ ticket หนึ่งนะหรือต่อใบเสร็จหนึ่งนะครับลองคิดดูดีๆนะฮะไม่รวม service charge กับ VAT สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเนี่ยนะครับโอ้โหถอด square root กันออกมาเหนื่อยนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นอีกพฤติกรรมหนึ่งสำหรับการที่จะจับจ่ายใช้สอยในช่วงเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้กันนะครับ